สวัสดีค่ะ มายด์วรัทยานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกทางช่อง YouTube ถึงเดินคลิปวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าลุคตรุษจีนแบบรับทรัพย์ขออั่งเปานะคะ ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วก็ how to แต่งหน้าลุคนี้ค่ะ แต่งยังไงให้ได้อั่งเปาเยอะๆนะคะ จะเป็นยังไงใช้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะแต่งหน้าเราก็ต้องมาบำรุงผิวกันก่อนนะคะ ด้วยเซตนี้เลยค่ะ The History of Whoo นะคะ เป็นเซตพิเศษค่ะ ที่มาในแพ็กเกจแบบสวยอลังนะคะ ต้อนรับปีวัวนี้นะคะ ในเซตนี้นะคะเขาจะมาแบบนี้ค่ะ มีให้หลายตัวเลย ลงเป็น balancer ก่อนนะคะ เพื่อเตรียมผิวเนาะ แต่งหน้าจะสวยได้ก็คือต้องเตรียมผิวให้ดีก่อนแล้วหนึ่ง ต่อไปนะคะก็คือบิชับตัวนี้ค่ะ เขาเป็น essence เข้มข้นมาก นี่ เขาจะมีความแบบเข้มข้นสูง มันจะแบบหนืดๆอย่างนี้นะคะ แต่เวลาทาลงไปบนผิวเนี่ย มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะซึมซาบไว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดี ซ่อมแซมผิวนะคะ พวกริ้วรอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ กลิ่นเขาหอมแบบเป็นเอกลักษณ์ของฮูอะค่ะ ที่เป็นส่วนผสมของสมุนไพรที่ล้ำค่าของเกาหลีนะคะ แพคเกจจิ้งอะไรเราก็จะเห็นว่าแบบ เอ้ย เราคงเป็นซังกุงสูงสุดอะไรอย่างนี้
เอ้ยแต่ชอบแพ็กเกจเขา
สวยอลังทุกเซตบอกเลยคุ้ม มีไว้หน้าโต๊ะแป้งก็คือ อืม ดูแพงมาก อันนี้เป็น eye serum ค่ะ ทาไปนะคะ ยิ่งเรามีปัญหาแบบเบ้าตาห้ามขาดค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะที่เราจะทานะคะ คือตัวนี้ทาเป็นตัวสุดท้าย เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปเริ่มกันที่การแต่งหน้า มาค่ะ เริ่มที่กันแดดนะคะ มิซูมิค่ะ อย่าลืมกันแดดนะคะทุกคน อ่า ต่อไปจะลงเป็น base นะคะของ Tom Ford วันนี้จะเป็นอมวยรับทรัพย์ ไม่มีซองไม่เป็นไรนะคะ เรามีพร้อมเพย์กดโอนได้ โอเค ต่อไปรองพื้นนะคะ ใช้ลังโคมค่ะ คือชื่ออะบอกว่าอ่านยากมาก แตงอีดออัตเวร์นะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นเบอร์ บี โอ ศูนย์ สี่ ตัวนี้ก็จะเป็นรองพื้นที่ matte นะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีถึงขั้น full coverage นะคะ แล้วก็คุมมันได้ดีนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบแน่นมากเนาะ เพราะเราก็บำรุงผิวดี เราก็จะเน้นผิวแบบใสๆ
โอ้แต่ผิวมาดีมากเลยอะ
อืม ก็ History of Whoo ไง
ทำบุญมาดี
ทำหน้าด้วยแม่
เบาหน่อยค่ะแม่เบาหน่อย
เราเป็นคนมือหนักอะนี่ถ้าไม่ได้ครีมบำรุงดีๆ ก็คือหน้าแหกไปนานแล้วนะ สปอนเข้าได้นะ ไม่ติดเลย จริง ขายของเก่งมาก คอนซีลเลอร์ของเราจะเริ่มจากเป็น corrector ก่อนนะคะ เป็นสีพีชของ Bobbi Brown ค่ะ ที่เราต้องลงสีนี้ก่อนเนี่ย เพราะว่าเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องใต้ตาดำมากนะคะ การลง corrector ก่อนก็เหมือนไปปรับสีผิวก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ต่อไปค่ะคอนซีลเลอร์นะคะของ Hourglass ค่ะ ตัวนี้บอกว่าดีแล้วชอบมากนะคะ ปกปิดดีแล้วก็ เนื้อบางเบาค่ะ โอเค ต่อไปเราจะลงเป็นดอเช่นะคะ เป็นโซลาโกตัวนี้ก็คือเฉดซึ่งเป็น oil นะคะ เป็นตัวที่ชอบมาก เพราะว่ากลิ่นดีแล้วก็เนียนกรุบ เหมือนผิวบ่มแดด มันดีมากแม่ มันหอม มันแบบกลิ่นมะพร้าวมะพร้าวอะถ้าใครชอบนะ ผิวดูเฮ้ย บ้าไม่ได้เฉดมา
ดูธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้แต่ง ต่อไปค่ะ ลงแป้งฝุ่นนะคะ Chanel ค่ะ เป็นกระปุกที่ไม่หมดสักที <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าขอปัดแก้มก่อนละกัน ไปเริ่มอย่างอื่น เพราะเรารู้สึกว่าเวลาแต่งหน้าแล้วเรามีแก้มก่อนอะมันจะทำให้รู้ว่าแต่งอย่างอื่นอาจจะไม่ต้องเยอะแล้ว เราจะปัดแค่แบบช่วงหน้าแก้มให้เป็นสามเหลี่ยมลงมา มันจะได้ดูน่ารักน่าเอ็นดูน่าให้อั่งเปา เราอยากได้อั่งเปาเขาเขาต้องแบบเอ็นดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย พยายามปัดให้อยู่หน้าแก้มนะคะ เรารู้สึกว่าตรงนี้แล้วหน้ามันจะเด็กเนาะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แล้วเราเป็นคนชอบปัดผ่านจมูกให้มันเหมือนแบบ ดูเด็กอะสำหรับคิ้วนะคะ เราใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Benefit ค่ะ เบอร์ ศูนย์สาม วาดไปจ้ะ แต่เราเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้วนะคะ เราก็จะแบบไม่ได้เน้นอะไรเขามาก ส่วนใหญ่อะหางคิ้วจะไม่ค่อยมีใช่ไหม เราก็เติมออกไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระหว่างวันนางชอบหาย แต่พอมาใช้ตัวนี้ค่อนข้างอยู่ได้นานค่ะ ปัดคิ้วนะคะ จะใช้เอ่อเคสนะคะ อันนี้สีเบอร์ บี อาร์ สอง สีก็จะเบาลงหนึ่ง step โอเค มา bronzer กันต่อนะคะ Hourglass ค่ะ palette นี้นะคะ จะใช้สีตรงนี้ ไล่สันจมูกจ้ะ ถ้าใครอยากเริ่ม Hourglass นะคะ ตามเก็บ limited หรือ palette พิเศษพวกนี้ แนะนำ
ไปตาม
ไปตามจ้ะมา ถึงสีตากัน ก็เป็นโทนที่ไม่ค่อยได้แต่งในชีวิตจริงเนาะ
วันนี้คุณมีทริคการแต่งตาอย่างไรคะ
ก็เริ่มแรกนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนค่ะ โลล่าวิชั่นนะคะ เป็นสีน้ำตาล เพราะเราจะเป็นอมวยที่ในตากลมโตค่ะ ไม่ได้เป็นหมวยตาตี่นะคะ เขาก็ทำให้ดวงตาเรากลมโตแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เห็นไหม ปกติตาเราจะดุไง พอใส่คู่นี้ไปก็จะอุ้ยดูสายอ้อน มาเริ่มกันที่ palette Urban Decay ตัวนี้ก่อนนะคะ ด้วยสีที่สองตรงนี้ ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนค่ะ สีต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นนิ้วมือค่ะ จะใช้เป็นสองสีนี้นะคะ อันนี้กับอันนี้
glitter
ใช่เบาๆ แล้วมันก็จะเป็นอมแบบ อมส้มอมแดงที่เรารู้สึกว่า ตรุษจีนก็จริงแต่เราไม่จำเป็นต้องแบบแดงให้สุดขนาดนั้น เพราะเราอยากได้ตรุษจีนที่ใช้ชีวิตจริงได้ เราก็จะลงหัวตานะคะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงนิดนึง ก็จะใช้สีอันนี้กับสีที่หนึ่ง ก็เพิ่มแบบเหมือน dolly แบบอู้ชูบูจีบี ลากไปได้เลยนะคะ สีคัดเบ้านะคะ ก็จะเป็นสีนี้ผสมกับสีตรงนี้ค่ะ ก็คัดบริเวณนี้กระบอกตา สีมันก็จะแดงๆ ส้มๆ ขึ้นมานิดนึงนะคะ จิกสีเดิมนะคะ บริเวณหางตาล่างค่ะ ขอบตาล่าง สีเดิมนะคะ ที่คัดเบ้า ให้มันมีความแบบลิงก์กันนิดนึง แล้วก็เอาแปรงนะคะ ที่ไม่ได้จุ่มอะไรมา เบลนทุกอย่าง ให้มันฟุ้ง ต่อไปค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราจะเติมแบบความติ่งอมแดงชมพูด้วยสีนี้ นิดนึง ต่อไปนะคะก็จะกรีดตา แต่เราอ่ะเป็นคนที่ตาดุ เราก็เลยจะไม่ชอบใช้อายไลเนอร์สักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะใช้เป็นสีอายแชโดว์ใน palette นี้ ซึ่งจะเป็นสีนี้ที่จะเป็นน้ำตาลอมแดงนิดนึงกับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แต่แปรงนี้น่ะ เราจะเอาไปจุ่มน้ำก่อน นี่รู้สึกว่าการใช้แบบนี้มันทำให้การกรีดอ่ะมันดู soft ลง แล้วมันก็ธรรมชาติขึ้น เราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะอายแชโดว์ที่ดีอ่ะเขาผลิตมาเพื่อให้ใช้กับน้ำได้ ให้แบบหางตาออกมานิดนึงนะคะ จะดูเฉี่ยวขึ้น แต่เราก็จะเฉี่ยวแบบเฉี่ยวแบวอะแล้วเราก็ไปค่อยเซ็กซี่อย่างอื่นอะไรเงี้ย เข้าใจไหม กี่เพ้าเซ็กซี่นะ บอกเลย ถึงนางจะดูเรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่นางแหวกสูง แล้วก็นางรัดรูปสุด
อืม
ดัดขนตากันค่ะ ปัดขนตานะคะ Hourglass ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ดีนะคะ ปัดแล้วแบบเด้งดี
อ่า
ขอไฮไลท์ต่อนะคะ ใน palette นี้เลย Hourglass ค่ะ อยากให้ตรงไหนเด้งนูนก็คือฟาดไปเลย จริงๆก่อนแต่งหน้าเราลงตัวนี้ไปแล้วนะคะ Bobbi Brown ค่ะ เป็นบำรุงที่มีสีละเลื่ออ่อนๆนะคะ ลิปเราวันนี้น่ะจะมีหลายตัวนิดนึง เพราะเราเป็นคนเยอะ เริ่มจากเอ่อ lip color นะคะของ Bobbi Brown ค่ะ สี Blush อันนี้ลงเหมือนเป็นพื้นปากไปก่อนเนาะเพราะสีเขาแบบจะ nude nude ต่อไป Stila นะคะ เป็นสีแดง มันจะเป็น gloss gloss นิดนึงที่ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น แต่สีเขาน่ารักค่ะ ลงเป็นตัวที่สองนะคะ นิ้ว tap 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 ตัวสุดท้ายนะคะเป็น แม็กค่ะ สี Sweet Sakura นะคะ มันจะเป็นสีแบบอมส้มอมอมแดงนิดนึง ถ้าปากอะเราเป็นคนชอบทาลิปให้แบบดูน่าจุบ
เอ้ย
เพราะฉะนั้น texture อะไรก็จะมีความแบบเหมือน gloss เบาๆ ให้ดูแบบงัวงัวพอจะหมวยไหมอะโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ลุคเอาหมวยของอั่งเปาวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะหาของขวัญแทนอั่งเปาเนาะก็แนะนำเซตนี้เลยค่ะ The History of Whoo นะคะ เซตนี้เนี่ยเป็น Bishop Limited Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับรองว่าใครที่ได้รับเนี่ยต้องเป๊ะปังปัวแล้วก็ชอบมากแน่ ๆ เลยค่ะ สนใจก็หาซื้อได้นะคะที่เคาน์เตอร์ The History of Whoo ทุกสาขาค่ะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย